โดน โอ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อันตราย เข้าใกล้ไม่ได้อันตราย อย่าพุ่งขึ้นมาเสียบคอ เอาพัน เดี๋ยวพัน เอาขึ้นมาให้มันพ้นน้ำเลยปลาแถเดี๋ยวมันจะ พันแล้วอดอีก เอื้อมมาเนี่ยยัง เดี๋ยวว่าตะขออยู่ไหนวะ เต็มข้อเลยปะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวโอ้ยตะขออะไรวะ
ยกไปเลยนะ
โอ้ย
ใจเย็นนะ
ป ลาเล็กกว่าตะขอ เกี่ยวยังไงก็ไม่โดน มันค่อมตัว <laughs> โอ้ย เฮ้ยพาจับก่อนเนี่ย
ทีม
เอาพาจับล็อกปลาให้อยู่ก่อน แม้มันดิ้นน่ะ จับต้นคอครับอย่าให้มันสะบัด ครับตรงนั่นแหละตรงกำตรงคอมันนะ กลืนนะ
3 ตัวเลยนู่นน่ะอยู่ในคอ
ยอมจำนวนเดี๋ยวผมเอาครีมก่อน เอาไปเลยปะมา ไม่ปลาอย่างเงี้ยเอาไปเลยไหมเดี๋ยวเอากระป๋องเดี๋ยวผมซื้อเอากระป๋องไปเนี่ยเอานั่นไปไม่ เนี่ยไปทางนู้นเลย ไปทางไหนก็ได้เอาไปลงถังเลย
ถังเลยนะ
ครับ เดี๋ยวนี้เอาไป เนี่ยยก ปลายก นะเดี๋ยวค่อยเอา ปลามาแล้วหน่อยอีซีเรากลายพันธุ์
กินตีไก่พันอีกแล้ว
<laughs> อีซีกลายพันธุ์
ไอ้ต้องกินไอ้
ยืนเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ให้โดนหนึ่งแล้ว เก็บ เดี๋ยวไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเห็นนะโดนแล้ว โดดน้ำเนี่ยปั่นในน้ำ ฮะ อยู่ปะ ไปนู่นนี่เดิน ไปนี่แล้ว ป๋า เอาขึ้นก่อน มันวิ่งมานู่นแล้วป๋าน่ะเอาขึ้นก่อนเก็บหน้าดินขึ้นก่อน
แล้วผมจะไปขึ้นยังไงอ่ะ
ฮะ
ไม่ขึ้นในเรือไป
ไม่รู้แถไปนู่นน่ะเดี๋ยวมันจะรวบมานู่นไปนู่นแล้วทีนะเดินมา
ไหนเดี๋ยวผมขึ้นก่อนขึ้นก่อนแล้วผมจะขึ้นยังไง
มันมานี่เรานู่นไปนู่นน่ะนู่นไปหัวเรือแล้วมา หลบไปเลยหลบไปเลย ไปก่อน <laughs> ไปฝั่งนู่นป๋า <laughs> ให้เขาเอาปลาใหญ่ก่อน <laughs> โอ้ย โอ้ย
เอา
เอาไปด้วยไปนู่นไปยืนอยู่นู่นน่ะปลาตามต้องตามปลาปลามันอยู่นู่นน่ะ แม่
มันไม่ได้ลงน้ำตามนะลุงนะปัดเบ็ดเอาลูก
เอาแล้ว เอาแล้วไปยิ้มเรามานั่งอะไรตรงนี้ <laughs> หลบไปพระเอกให้พระเอกเขาทำงาน เราจะเป็นมือตะขอ หน้าเราครับ
เอาให้ได้ลูก
โอ้ดังแรงดีนะ
มากเลยน่าจะซีผมว่าตอนนี้
ฮะ
มันน่าจะซี
ผม
ไอซีไอสากอะ
ไม่สะ ไม่
ไม่
ตากระพริบไม่ได้ตอนนี้
ได้
กระพริบไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ครับ
เขาถ่ายอยู่
ใจเย็น
นึกว่ามันไม่ได้รักกันมั้งนะ
อย่าเพิ่งใจเย็น อย่าเพิ่งพูดไป หนังยางมาแล้วครับ ใจเย็นเนี่ยเอามันตายคาเบ็ดเลย มันจะเล่นเราตั้งแต่เช้ามันไม่ยอมเล่นอ่ะอีซี่นี่หว่านู่นน่ะ อีซี่ ไปเอ็ม นู่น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  นู่นขาวๆนู่นนวลนู่นอีซี่ มันกลายพันธุ์เป็นเล้งไม่ได้นะ
โอ้โห รู้อีกแล้ว
โอ้ยมาถึงนี่แล้วว่าน่าจะเย็นกับมันก่อน
ตาเปิดแล้วนะเนี่ยเปิดขนาดนี้แล้วเนี่ย
โอ้ยซีมานี่แล้วว่ะ
โอ้ใหญ่ด้วยตัวนี้หนัก ประมาณ8
โอ้ยมานี่แล้วป้าน่ะ
น้ำเนี่ยสวนเลยแรกอ่ะ
โอ้ยเนี่ยอยู่เนี้ย เฮ้ยไม่หมาน
อะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชมเขารอเราอยู่ ท่านผู้ชมทางบ้านเขาลุ้นดู
น้ำไม่ได้สวนนะ
สวนดิ
ไม่มันจะหลุดตั้งแต่แรกแล้วนี่มันขึ้นมานี่แล้วเนี่ย
เนี่ยสาเปิดขนาดนี้เนี่ยฝาเนี่ยขนาดนี้แล้วนะ
ไม่กลัวตะขอนะ
เอาไหม
อุตส่าห์เราไม่ค่าเข้าใกล้แล้วนะ
เอาไหม
ไม่มันขึ้นมานี่แล้วครับเห็นตัวแล้วอ่ะ
เบ็ดไปเรื่อยโอ้โห
แหมเราก็เชียร์ใหญ่
ไซส์สวยด้วยนะ
ป๋ายิ้มก็บอกว่าใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เย็นแล้วนะเนี่ยเย็นสุดแล้วนะเปิดเบรกช่วยมันอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะมันไปเรียกพ่อ
ป๋ายิ้ม
โอ้ย
จะทำหน้าอย่างนี้สิ ทำไม
ไซส์ใหญ่เลยนะตัวนี้
โอ้
ประมาณ8 ถึง 9อ่ะ
นี่มานี่แล้วว่าโอ้ยาวขาวยาวมานี่เราป่ามจะขึ้นผิวน้ำแล้ว
เกียดอ่ะ มันไม่แรงอ่ะ
แม่งสะบัดทีเดียวเอง
นะเอาไหมเอาไหม มันเรื่อง
ผู้ลากยาวด้วยบอกคุณเอ้ย โอ้อุตส่าห์เราเคลียร์ของเรียบร้อยแล้วครับแม่หลุดมาหลุดตรงไหนมันหลุดจะขึ้นหน้าน้ำนี่ครับ แหมเอ้ย เห็นนะทำไมทำแบบนี้วันนี้
เขาเรียกปลาโห่
ฮะ
ปลาโห่อะ
โอ้ย
ดูจะดิ
ปลาจะโผล่น้ำแล้วอ่ะแม่งสะบัดได้นะ ปึ๊ดเดียว
นิดเดียวเองนะ
มันน่าจะมันไม่ได้เข้าเนื้อมันน่าจะกามเข้ากามฟันมันนะมั้งว่ามันสะบัดได้อ่ะ ถ้าเข้าเนื้อถ้าเข้าล็อกกามมันยังไงก็อยู่
โอ้ไปเนี่ยเห็นไหมลอกไปมีเสียงยังมีเสียงได้
ก็ถึงว่าไง อ้าวก็มันไปด้วยความแรงอ่ะ เอาใหม่ครับใหม่เอาครับเอา ขออนุญาตปล่อยเหยื่อ ลงใหม่ครับช่วยกัน
อีกแล้วเหรอ
ไปแล้ว ชักคันถ้าจะไม่ออก สับแล้วนะ ตาย อะไรวะป๋าชักคันถ้าจะไม่ออก ว่าแล้วเนี่ยปลาเล็กมันหายเนี่ยปลาใหญ่เข้าจริงด้วย
ตัวนี้ไม่เล็กนะเป็นคันขนาดคันแข็งขนาดนี้ตีนโก่งขนาดนี้
ทีแรกมันโน้มนะ กูเรียก
ไปเลยอ่ะลากคันไปเลยอ่ะ
ปลาโหเหมือนกันเลย คิดว่าเขาจะโอนตังมาไม่โอนมาแล้วมั้ง
ผมผิดไปแล้วครับ ผมไม่อยากให้มันหลุดครับมันหลุดก่อนครับ เหมือนกันเลยอ่ะเห็นนะเอ้ย ไปยิ้มบอกว่าเก็บเก็บเก็บเลยอ่ะไปแล้วหลุดเลย ป้าชักคันชักแค่จะไม่ออก
เฮ้ยมีหมึกด้วย
หมึกตาม
จุกมีนะอย่าลืม
สามทางเลย
จุกนี้
โดนไหม ไม่โดน
สุดยอด โอ้ แหงลวดหยิกลวดหงิกเป็นหมอยเลยอ่ะ โอ้หลุดได้ไงวะ กามานะเนี่ย เก่งว่ะ หลุดครับ อีกแล้วครับ วันนี้มีแต่คลิปหลุดครับ ชักคันได้จะไม่ออกลากเลยอ่ะเปิดกล้องตอนแรกไม่ทัน